สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้องบ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าค่ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าจากสวนบ้านพยุงวงศ์นี่ล่ะค่ะ กินบ่ทันค่ะพี่น้อง ทุกเทื่อก็เอาไปเฮ็ดกล้วยตาก แต่มื้อนี้ป้าดมจะเฮ็ดข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มโค่น สูตรสมัยโบราณค่ะพี่น้อง สิ่งที่เตรียมก็คือข้าวสารเหนียวค่ะ ใบตองกล้วย พอเตรียมพร้อมแล้วก็ห่อค่ะพี่น้อง ตักข้าวสารใส่ประมาณช้อนครึ่งค่ะ ถ้าใส่หลายๆ ก็จะบ่แซ่บค่ะ เฮ็ดให้ความหวานน้อยลง อันนี้เราจะได้ความหวานจากกล้วยค่ะ บ่ใส่หยังค่ะพี่น้อง เอาสดๆ ล้วนๆ เป็นสูตรสมัยดั้งเดิมตั้งแต่ 40-50 ปีมาแล้ว พ่อแม่เฮ็ดให้กินแนวนี้ค่ะ การห่อก็แล้วแต่วิธีการจะห่อค่ะ บางคนก็ห่อได้งาม ห่อตามความชอบค่ะ บางคนก็ใส่ข้าวสารหลายค่ะ แต่ป้าดมใส่บ่หลาย เพราะว่าต้องการให้มันแซ่บ ความคิดของป้าดมว่า ถ้าเราใส่ข้าวสารหน่อยมันก็จะกินแซ่บค่ะ หวานๆ กล้วยนี่ต้องสุก สุกแก่เด้อค่ะ สุกคาต้น แฮ่งแซ่บค่ะ ความหวานจากกล้วยธรรมชาติเลยค่ะ ส่วนผสมก็บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ มีแต่ข้าวสารกับกล้วยเท่านั้นค่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็วิวัฒนาการเพื่อให้มีความแซ่บขึ้น บางคนก็เอาถั่วดำมาใส่ เอาถั่วลิสงมาใส่ เพิ่มความอร่อย เพิ่มคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นค่ะ แต่มื้อนี้ป้าดมเฮ็ดสูตรโบราณค่ะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มโค่น สูตรโบราณ พอเสร็จแล้วก็เอาข้าวต้มมาประกบใส่สองอันค่ะพี่น้อง หาใบตองมาห่อ แล้วก็ใช้ตอกไม้ไผ่ค่ะ มัด มัดให้แน่นๆ ค่ะ เพื่อว่าบ่ให้น้ำเข้าในห่อข้าวต้มที่เรามัดเข้าไปนั่น วิธีการมัดค่ะพี่น้อง ดึงแน่นๆ ค่ะ ดึงแน่นๆ เฮ็ดจั่งใดตอกมันจั่งสิบ่หลุดออก หาวิธีการค่ะ มัดแบบเดียวกันค่ะพี่น้อง มัดแบบเดียวกันจนแล้ว เสร็จแล้วก็นำใส่หม้อค่ะพี่น้อง หาไม้หรือหาก้านกล้วยมาดันไว้ก็ได้ เพื่อว่าเวลาเราต้มแล้ว ข้าวต้มจะบ่ได้ลอยขึ้นค่ะ เสร็จแล้วน้ำเปล่ามาเทใส่ให้ท่วมห่อข้าวต้มค่ะพี่น้อง นำไปตั้งไฟ ป้าดมต้มไว้อยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟขนาดกลางค่ะพี่น้อง สุกแล้วจ้า สุกแล้ว เปิดซิมเบิ่ง เสร็จแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่รับชม นี่คือข้าวต้มสูตรโบราณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เบิ่งแล้วถ้าพอใจ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้ป้าดมนี่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มโค่น สูตรโบราณจากบ้านพยุงวงษ์ค่ะ